สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้หมูแดดเดียว by ชาย poramath นะครับสำหรับหมูแดดเดียว by ชาย poramath อันนี้คือเราผลิตเพื่อให้ สำหรับคนที่อยู่ในบ้านนะครับ ได้กินเองแล้วก็ กิน ไม่ว่าจะเป็น มื้อค่ำมื้อกลางวันนะครับ หรือว่าเป็นมื้ออาหารไหนๆสำหรับโต๊ะกินข้าว ซึ่งเราทำเพราะว่า ด้วยตัวผมเองนะครับ ชอบกินในส่วนของหมูแดดเดียว แล้วก็ โดยปกติแล้วก็จะกินอาหารแบบนี้ประจำนะครับ จริงๆแล้วพื้นเพนี่ก็คือเราเป็นคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วนะครับ อาหารหลักๆก็คือหมูแดดเดียวนะครับทำง่าย ตอนนี้นะครับการใช้ชีวิตในกรุงเทพเราก็ต้องเป็นอะไรที่เร่งรีบนะครับ หมูแดดเดียวเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากสำหรับผม ไม่ว่าจะเป็นนะครับแบบอันนี้คือหมูแดดเดียวขนาด300กรัมอันนี้สูตรต้นตำรับนะครับ หรือสำหรับลูกค้าที่สั่งมานะครับ ต้องการให้ทอดนี่ เรามีการทอดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ลูกค้าเอาไป อันนี้ทอดแล้วก็แพ็คสุญญากาศนะครับ จากแบบนี้300กรัมนะครับ พอทอดแล้วก็น้ำหนักก็อาจจะหายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราแพ็คสุญญากาศให้แบบนี้เลยนะครับ แพ็คสุญญากาศนะ เฉพาะถุงสุญญากาศนี่ก็มูลค่าหลายบาทแล้วนะครับ ซึ่งเราลงทุนตรงนี้เพราะว่ามันสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ บางท่านอาจจะไม่มีเวลานะครับ ในการ ที่ต้องไปเตรียมหรือว่าต้องไปทอดเอง อันนี้ถ้าสั่ง ในปริมาณมากๆอย่างนี้นะครับ ลูกค้านี่ครับสั่งเข้ามา ทีเดียวเป็นชุดแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทอดให้ฟรีเลยนะครับ ถ้าสั่งมาขนาดนี้นะครับ หรือว่าจะเอาไปทอดเองนะครับ แบบนี้ครับน้ำหนัก300กรัม เอาไปทอดเองท่านก็จะได้ความนุ่มแล้วแต่ท่านชอบนะครับ แต่ถ้าทอดสูตรของผมนะครับ ผมจะทอดที่เตาไฟฟ้าอุณหภูมิ180นะครับองศา แล้วก็3นาทีครึ่งนะครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าท่านอยากจะให้ทอดหรือว่าเอาไปทอดเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ โดยปกติแล้วเมนูอาหารนะครับ ในโต๊ะเราก็ต้องมีแบบนี้แหละหมูแดดเดียวนี่ จิ้มกับข้าวเหนียว เดี๋ยวจะเปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นเวอร์ชันภาษาพื้นบ้านนะครับ เป็นภาษาอีสาน เป็นภาษาลาว เป็นภาษาอีสานนะครับ ก็ดีนี่แหละครับหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวชาย poramath นะครับ เวลากินง่ายครับ เอาเข้าปากเลยนี่ นะครับ มีแจ่วนี่แซ่บแซ่บ กินกับมะเขือ แล้วแต่คนแซ่บเลยพี่น้อง บางคนก็มักแข็ง บางคนก็มักนิ่มๆ นะครับ สำหรับผมแล้วนี่ กินแบบนิ่มๆ บ่ค่อยแซ่บปานใด กินแบบแข็งๆ กินกับข้าวเหนียวแซ่บ กินกับผักครับ ผักกาดก็มี แซ่บ หมูแดดเดียวครับ จะกินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้ แต่ถ้ากินธรรมดา อาจจะเค็มนิดๆ และกินกับข้าวนี่พอดีเลย จิ้มแจ่วอะ เห็นไหม ต้นตำรับ by ชาย poramath ทำเอง กินเอง สูตรนี้กำลังเหมาะ แซ่บ สำหรับคนบ่มีเวลา บอกมา ทอดให้ ถึงเวลาส่งไปรษณีย์ เอาไปเก็บไว้ในบ้าน อยู่ได้นาน ลูกหลานบ่ต้องเสียเวลามาทอดเอง ถึงเวลาฉีกปุ๊บ เดี๋ยวไปเข้าไมโครเวฟหรืออุ่นหน่อยเดียว หรือกินเลยก็ได้ สุกแล้ว อันนี้ลูกค้าสั่งมา กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บ กินกับข้าวสวยก็อร่อย กินกับข้าวเหนียวแห้งแซ่บ อาหารมื้อค่ำ มื้อกลางวัน มื้อตอนเช้าๆ ก่อนจะออกเฮ็ดงาน กินได้เหมือนกัน แล้วแต่คนมัก สำหรับคนไทยบ่มีซับไตเติล ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ง่ายครับ ถ้าท่านมีเวลา ท่านก็ไปตากเองได้นะครับ แต่ถ้าไปตากเองนี่ก็อาจจะต้องมีคนดู เพราะว่าตอนนี้มันหน้าฝนแล้ว ถ้าไม่มีแดด หรือว่าแดดบ่พอเนี่ย หมูก็จะบ่แห้ง แต่ของเราเป็นเครื่องตากและเครื่องตากพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานไฟฟ้า สบาย แซ่บ กินกับผัก คุณพ่อบ้านแม่บ้านอย่าลืม หมูแดดเดียว by ชาย poramath เอาไว้ติดครัวไว้ เวลาเร่งด่วนกลับมาจะทำงานเย็นๆมืดๆไม่ต้องเสียเวลา โอ้ทำกินกันแซ่บ เผ็ดๆ ข้าวถุงนึงละ เอาอย่าลืม คนที่สนใจนะครับ แบบยังไม่ทอด ไปทอดเองนะครับ แล้วแต่ท่านจะชอบนุ่มชอบกรอบ แล้วแต่เลยนะครับ แบบนี้จะส่งในซองสุญญากาศนะครับ สั่งของล่วงหน้ามา เพราะว่าผมจะผลิตสดๆใหม่ให้นะครับ คนที่ไม่มีเวลานี่นะครับ จากแบบนี้300กรัมเหมือนกัน ผมทอดให้เลย และแพ็คสุญญากาศแบบนี้นะครับ น้ำหนักก็หายไปตามจริงนะครับ เวลาทอดเสร็จน้ำหนักก็อาจจะสูญหายไปจาก300กรัมก็แล้วแต่นะครับทอด สุกมากสุกน้อยนะครับ แต่นี่สุกกำลังพอดีนะครับ อันนี้ไปจะเข้าตู้เย็นไว้หรือวางไว้ธรรมดานะครับ ถึงเวลาก็ฉีกซอง แล้วก็กินกับข้าวได้เลยนะครับ สนใจอย่าลืมนะครับ ทัก ID Line มา สำหรับลูกค้าที่สั่งนะครับ ก็รอรับได้เลย เดี๋ยว อาทิตย์นี้จะส่งไปให้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม